สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแป๋วนะคะ จะพาไปพบกับบ้านนะคะ ที่ย่านถนนบางกล้วยบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเอง กับโครงการเหนือฟ้าโฟร์นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ เนื้อที่ตรงนี้จะเป็น สิบแปด ตารางวากับฟังก์ชันการใช้งานอยู่ที่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ แต่ยังมีบริเวณหน้าบ้านถนนก็กว้างเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะจอดรถเพิ่มเติมหน้าบ้านได้อีกค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราได้มีการตกแต่งบ้านนะคะ เป็นโทน เรียบง่ายสะอาดตาเนาะ ตัววัสดุที่ใช้นะคะ เราปูพื้นกระเบื้องทำห้องนงห้องน้ำทำเคาน์เตอร์ครัวอะไรให้หมดนะคะ จากตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าก็ดูดีมากเลยกันทีเดียว กับราคานะคะที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท อัตราการผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้มีโปรธนาคารออมสินนะคะ ผ่อน กู้ปีนี้ผ่อนปีหน้ากันเลยทีเดียวเดือนที่เจ็ดเนาะคะ หรือว่าจะเป็นโปรล้านละ สองพันห้าร้อย บาทก็ได้นะคะ หรือจะธนาคารอื่นก็ได้แล้วแต่เราต้องการเนาะ ซึ่งการเดินทางแทนจะสะดวกสบาย ถ้าตรงนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อหญิงแป๋วบ้านสวยได้เลยนะคะ กับเบอร์นี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ